สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปคนเดิมแล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook นะครับเพจเชฟทีปคนเดิมเก้าเก้านะครับ มาแล้วนะครับสำหรับพ่อปู่สำโรง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับมาทีไรพ่อปู่ให้โชคทุกทีนะครับ เอาละครับมาลุ้นกันในงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เดี๋ยวเชฟก็ จะมาขอพ่อปู่เหมือนเดิมนะครับงวดนี้หลังจากที่ไม่ได้มาสองงวดเลยนะครับ เชฟไม่ได้มาขอพ่อปู่สองงวดเลยนะครับ เพราะว่าเดินทางไปต่างจังหวัด ก็เลยไม่ได้มาสองงวดนะครับ อ่ะมางวดนี้เดี๋ยวขอ ตั้งเครื่องก่อนนะครับขอตั้งเครื่องถวายก่อนนะครับโอ้เลข ฝา เอ็ม ร้อยนะครับมาเบิ้ลนะวันงวดนี้ สามเจ็ดเจ็ดนะแปดเจ็ดเจ็ด เจ็ดห้าหกห้านะครับเก้าหนึ่งศูนย์โอ้เก้าหนึ่งศูนย์อยู่ข้างหน้านะ เก้าหนึ่งศูนย์อยู่ข้างหน้านะครับ ไปลาวฮานอยก่อนได้นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดห้าหกห้านะครับ เลขฝาสามเจ็ดเจ็ดนะครับอันนี้ก็ จริงๆก็สามเจ็ดเจ็ดนี่ก็สวยนะครับเลขสวยนะครับสามเอ่อเจ็ดสามเจ็ดเนี่ย นะครับเจ็ดสามเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดอืมก็สวยอยู่นะครับ แต่ถ้าใคร บางคนเขาอาจจะบอกว่าเป็นแปดเจ็ดเจ็ดก็ได้นะครับอันนี้ก็ไปลาวฮานอยได้นะครับ ไปลาวฮานอยได้วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะจุดทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าวันไหนที่มีลาวพัฒนานะครับเชฟก็จะขอพ่อปู่ ลาวพัฒนานะครับแล้วอาจจะแถมฮานอยให้ด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเชฟจะขออนุญาตทำพิธีแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะจุดธูปเสียงทายนะครับ เอาละครับเชฟก็ทำพิธีเรียบร้อยนะครับแล้วก็จุดธูปเสียงทายนะครับ สามตัว สามตัวสามตัวบนด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ด้านขวามือเป็นสองตัวล่างนะครับเหมือนเดิมนะครับ เชฟก็จะเสี่ยงทายเลขสามตัว รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เลขธูปด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ด้านขวามือเป็นรัฐบาลไทยสองตัวล่างนะครับ สามตัวบนและสองตัวล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเชฟจะไปจุดลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยให้ด้วยนะครับเพราะว่า หลายๆท่านบอกว่า ทำไมไม่เอาเลขรัฐบาลไทย ให้ลุ้นลาวไปเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าลาวพัฒนาก็คือลาวพัฒนานะครับ รัฐบาลไทยก็คือรัฐบาลไทย ก็เหมือนรัฐบาลไทยนะครับ ออกสามตัวบนก็สามตัวบนนะครับ สองตัวล่างก็สองตัวล่างก็จะคนละอย่างกันนะครับ ฉะนั้นแล้วเชฟก็จะจุด สามตัวบนก็คือสามตัวบน สองตัวล่างก็ลุ้นสองตัวล่างนะครับ อันนี้ก็จะแยกให้เข้าใจนะครับ บางท่านก็ อาจจะอยากให้จุดแท่งเดียวนะครับ อันนี้ก็ มันก็จะดูแบบขัดๆอยู่นะครับ เพราะว่าเลขไม่ได้ออกชุดเดียวกันนะครับ สามตัวบนก็คือสามตัวบน สองตัวล่างก็คือสองตัวล่างนะครับ แล้วก็อันวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเลขปิงปองแล้วก็ ซี เอ็ม ซี ให้ได้ลุ้นกันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ ชอบ ซี เอ็ม ซี ไม่ชอบปิงปองก็รอลุ้น รอลุ้นแค่เลขทูปอย่างเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ อ่ะนะครับ มาหาพ่อปู่ทีไรพ่อปู่ก็มักจะให้โชคนะครับ เดี๋ยวเชฟจะขออนุญาตพ่อปู่นะครับล้วงไหด้วยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตพ่อปู่ล้วงไหด้วยนะครับ ก็สาธุนะครับ เลขที่ขอกับพ่อปู่ก็ขอให้เข้าสามตัวตรง เอาละครับก็ มาแล้วนะครับเลขศูนย์นะครับ เป็นตัวแรกสำหรับการเสี่ยงทายเลขปิงปองนะครับ เลขปิงปอง ขอพ่อปู่สำโรงนะครับ ก็สาธุนะครับ ก็ให้มาสามตัวปังๆ อะไร โอ้โหศูนย์สี่นะครับ ศูนย์สี่ มาศูนย์สี่นะครับสองตัวแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเชฟจะลุ้นอีกหนึ่งหมายเลขนะครับ อ่ะศูนย์สี่แปดนะครับโอ้โห ไปตรงเลข น่าจะเลขอาจารย์นอตตี้ด้วยมั้งเนี่ยศูนย์สี่แปด นะครับไปตรงเลขดังเนาะ อ่ะก็อาจจะหายากนิดนึงนะ นะครับ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบปิงปองนะครับ วันนี้เชฟก็จัดเต็มนะครับ ถวายผลไม้พ่อปู่นะครับ จัดเต็มชุดใหญ่นะครับวันนี้ ถวายพ่อปู่เพราะว่าไม่ได้มาสอง ไม่ได้มาสองงวดนะครับ แล้วก็อีกอย่างวันนี้ก็จะขอลาวพัฒนาด้วยนะครับ ขอลาวพัฒนาด้วยเพราะว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวก็เยอะนะครับ ก็รอเลขลาวพัฒนาของเชฟอยู่เนี่ยก็รอกันเยอะนะครับ ก็จะได้ นะครับลุ้นกันทั้งลาวพัฒนานะครับ ทางสปป.ลาวด้วยนะครับ แล้วก็รัฐบาลไทยด้วยนะครับ อันนี้เชฟก็ เพราะว่า เอฟ ซี เชฟก็มีทั้งทางฝั่งสปป.ลาวก็เยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันเนาะ นะครับอ้าว ศูนย์สี่แปดนะครับ เลข ปิงปองนะครับ เลขทูบก็ อืม มาเลขสามนะครับอ้าวอันนี้รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ อันนี้รัฐบาลไทย เลขสาม เลขสามนะครับ จริงๆก็ ถ้าใครพอจะมีงบเนี่ย เลขสามก็เป็นเลขแปดได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ไม่กันนะ ใครไม่กันก็ตามตามตัวเลยนะครับ ก็คือตรงตรงตัวเลยนะครับ แต่หลายๆท่านก็อาจจะอยากกันนิดนึง ก็คือเลขสามอาจจะเป็นเลขแปดได้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะนะครับ เชฟก็จะเสี่ยงทายเซียมซีด้วยนะครับ โอ้โห หล่นมาพร้อมกันเลยนะครับ หล่นมาพร้อมกันเลยเลข แปดแปดนะครับอ้าวมาแนวเดียวกันอีกแล้วนะครับ งวดนี้ได้แปด ปิงปองก็แปดนะครับเลข เซียมซีก็แปดนะครับ ปิงปองก็แปด เซียมซีก็แปดนะครับแปดแปดอืมเบิ้ลด้วยนะครับเลขเบิ้ลด้วยนะ โอ้แปดแปดนี้ก็ไปตรงเลขอายุของพ่อหลวงรเก้านะ แปดแปดตรงเลขพ่อหลวงรเก้า พระองค์ท่านสวรรคตอายุแปดสิบแปดย่างแปดสิบเก้านะครับ ก็ใกล้จะแปดสิบเก้านะ นะครับก็แปดสิบแปดย่างแปดสิบเก้านะ นี่ แปดหกเอ้ยสามหกนะครับ เชฟก็จะให้เป็นแปดอยู่เรื่อยเลย นะครับสามหก สามเก้านะครับสามหกสามเก้านะครับ แปดหกแปดเก้านะครับอ้าว อันนี้ลาวพัฒนานะครับแล้วก็ฮานอยนะครับลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยเอ๊ะ ทำไมเลขทูปไปช้าจัง อ๋อสงสัยเลขทูป ข้างหนึ่งมันจะดับนะเนี่ย อ้าวไม่ดับนะ อ่ะนะครับรัฐบาลไทยนะครับใกล้จะครบสามตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรัฐบาลไทยนะครับ สาม สามหกสามเก้า นะ อีกข้างหนึ่งที่ให้เป็นสองตัวล่างนี่มาแล้วนะครับ คือหนึ่งสองหนึ่งนะครับ โอ้ก็ง่ายเลยนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งสองนะครับ แค่นั้นเองนะ ก็เป็นแค่หนึ่งหนึ่ง แค่เป็นหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองนะครับ หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองนะครับ อันนี้ก็ เป็นเอ่อ เป็น สองตัวล่างนะครับ ส่วนสามตัวบนนะครับ ที่เชฟลุ้นเอาไว้ก็คือ สามหกเจ็ด นะครับ อาจจะเป็นสามเก้าเจ็ดนะนะครับ สามหกเจ็ด สามเก้าเจ็ด นะครับ แต่ถ้าใคร มีงบนะครับ อยากจะแปลงอีกตัวหนึ่งก็คือ เลขสามเป็นเลขแปดนี่แหละ แปด แปดหกเจ็ด แปดเก้าเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีงบนะครับ ก็ลุ้นไปเลยนะครับ พ่อปู่อาจจะให้โชคสามตัวเนี่ยครับ ตรงด้วยนะครับ สามเจ็ดเจ็ด นะครับ เลขฝา ตรงกันที่สามเจ็ดนะครับ สามเจ็ด หนึ่ง สามเจ็ดเจ็ด เนี่ยก็คือ ถ้าดูแล้วเลขทูปสองแท่งนะครับ ก็ก็ไปตรงอีกนะครับเนี่ย ก็คือมองได้ทั้งสามหนึ่งหนึ่ง สามเจ็ด สามเจ็ดหนึ่ง ก็ ก็ตรงกันนะครับ อันนี้คือ ก็คือตรงกันนะครับ เลขทูปกับเลขฝานะครับ ก็โอ้โห น่าสนใจแล้วนะครับสำหรับสามเจ็ด นะครับ สามเจ็ด เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งสองหนึ่งเนี่ยก็เป็นเจ็ดสองเจ็ดก็เป็นได้อยู่แล้วนะครับ อ้าวเดี๋ยวเชฟพูดเยอะไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเชฟอย่าตีเยอะ เชฟตีเยอะ คนงบน้อยก็จะไม่มีตัวเลข <laughs> นะครับ บางทีเชฟก็พูด เอ่อ ให้เป็นแนวทางไปนะครับ เพราะว่าบางที อ่ะ ศูนย์สี่แปด นะครับ ใครที่ลุ้นเลขปิงปองนะครับ นะ อย่างที่บอกนะครับ ใครชอบ เลขทูบก็ตามแค่เลขทูบนะครับ เพราะว่าบางทีเชฟมาก็ เชฟก็จะ เสี่ยงทายของเชฟ เอ่อ ตาม เอ่อ ครั้งก่อนๆที่เคยมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขทูบ เลขปิงปอง แล้วก็เลขเซียมซีนะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะบอกว่างบน้อยนะครับ จะตามทั้งหมดก็ไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้เลือกเอานะครับ ถ้าชอบเซียมซีก็ตามเซียมซีนะครับ ชอบเลขปิงปองก็ตามเลขปิงปอง ชอบเลขทูบก็ตามเลขทูบนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะทราบดีนะครับว่า เลขฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเข้าบ่อยนะครับ เพราะปู่ให้เลขเข้าฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยบ่อยนะครับ สามตัวตรงก็บ่อยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลให้เล็กน้อยนะครับ อ้าว ลาวพัฒนาก็ ครบแล้วนะครับฮานอยก็ครบแล้วนะครับโอ้ฮานอย เจ็ดสี่แปดนะครับโหเพิ่งจะออกลาวไปงวดที่แล้วนะครับ อ้าวลาวพัฒนานะครับงวดนี้เชฟเสี่ยงทายได้แปดศูนย์หกนะครับ แปดศูนย์หก แปดศูนย์เก้านะครับลาวพัฒนาคืนนี้นะครับ หกศูนย์แปด เก้าศูนย์แปดนะครับลาวพัฒนาคืนนี้แล้วก็ฮานอยเจ็ดสี่แปดนะครับแปดสี่เจ็ดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะไปสรุปตัวเลขนิดนึงนะครับ รัฐบาลไทยสามหกเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งนะครับสามหกเจ็ดคือสามตัวบนหนึ่งสองหนึ่ง คือสองตัวล่างนะครับแล้วก็ศูนย์สี่แปดเลขปิงปองนะครับสามเจ็ดเจ็ดนะครับเลขฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับลาวพัฒนาแปดศูนย์หก แปดศูนย์เก้านะครับ ฮานอยเจ็ดสี่แปด แปดสี่เจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับค่ำคืนนี้ด้วยนะครับสำหรับลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะครับ เอาละครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับอย่าลืมนะครับเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสุดท้ายนี้เชฟก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ